มณีดง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง มณีดงตอนที่สอง บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขรวงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ว่าแล้วจ้ำอ้าวลงเรือนทันทีสายตาหลายคู่มองตามอย่างไม่เข้าใจ ขณะนั้นพจนารถและสุชาดาพร้อมด้วยเจ้าฝืดกลับมารวมกลุ่มอีกครั้ง ตกลงแกรับนางเด็กนั่นเป็นพรานนำทางเหรอกัน ครับคุณพจน์ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงเกิดทุกอย่างล้มเหลวคุณพ่อไม่ด่าเปิงเหรอวะ คุณกันไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นผมรับผิดชอบเองเรื่องนี้รับรองพ่อเลี้ยงจะไม่ว่าอะไรคุณพจน์แม้คำเดียว อาสัจจาและอาหมอเป็นพยานก็แล้วกัน แกรับไปงั้นมันก็ดีนะกันมีอะไรพ่อเลี้ยงจะได้ไม่ว่าคุณพจน์และพวกเรา แน่นอนครับ กันคันธราชรับแข่งขัน ยามนั้นต่างก็หันหน้ามาทางกำนันพุทธเป็นทิวแถว สัจจาปากไวกว่าทุกคน ถามทันที กำนันเด็กนั่นมันรู้จริงเหรอ ผมไม่ทราบนะครับผู้จัดการสำหรับเรื่องนี้แต่ผมเห็นนางนกยูงมันเข้าป่ากับพ่อของมันบ่อยเหมือนกัน เฮ้ยยังมากก็ทั่วป่าแล้ววะ ผู้จัดการหนุ่มใหญ่ว่าดังๆในใจแต่พูดออกมาว่า เห็นทีต้องเสียงซะแล้ว ป่าแถบนี้กว้างใหญ่ไพศาลไม่ใช่เหรอกำนัน หมอสุธรรมถาม ครับ ผมเคยเดินตอนเป็นหนุ่มเดือนหนึ่งยังไม่ทะลุเลยครับ ทะลุอะไร บ้านคนสิครับ ผมหนักใจแทนจริงๆเพราะป่าแถบนี้ยังเป็นป่าดงดำอยู่ โดยเฉพาะเมื่อเข้าเขตป่าแม่ตื่นแล้ว หนักใจเรื่องเด็กนั่นหรือหนักใจสภาพป่าล่ะกำนัน ทั้งสองอย่างแหละคุณหมอ กำนันพูดตอบตรงๆ ทำเอาทุกคนถึงกับถอนใจเฮือกเฮือก และเข้านอนกันแบบตาไม่ค่อยจะหลับ เพราะทุกอย่างผิดจังหวะไปหมด พรานจ้อนนั้นโด่งดังที่ออมก๋อยและแม่ตื่นมาก เป็นพรานที่เจนจัดป่าดงมานาน แถมเป็นพรานที่มีคาถาอาคมร้อยแปด พ่อเลี้ยงฉัตรทรัพย์ไพศาล เจ้าของบริษัทแร่ทรัพย์ไพศาล สืบทราบเรื่องที่ออมก๋อยแม่ตื่น มีแร่ทางเศรษฐกิจชนิดนี้จึงส่งคณะมาสำรวจทันที ข้อมูลของพรานจ้อนถูกรายงานเข้าไป และคณะทั้งหมดตรงมาหาพรานจ้อนที่บ้านทุ่งจำเริงแห่งนี้ทันที หวังที่จะจ้างด้วยราคาที่สูงเร็ว เป็นพรานนำทางค้นหาสายแร่เศรษฐกิจ ทุกคนแทบเข่าอ่อน เมื่อทราบว่าพรานจ้อนหลังเดาะ เพราะพลาดตกหน้าผาได้สามวันมานี้เอง เนื่องจากขึ้นไปตีผึ้งที่หน้าผาบริเวณป่าทุ่งกระทิง พจนารถทรัพย์ไพศาล บุตรชายคนเดียวของพ่อเลี้ยงฉัตร นำคณะมาตามคำสั่งของบิดา เนื่องจากอีกไม่นานนี้ พ่อเลี้ยงฉัตรก็จะโอนกิจการลงถลุงแร่ให้บุตรชายหัวแก้วหัวแหวนคนเดียวดำเนินการต่อ จึงให้พจนารถออกค้นหาแหล่งแร่ด้วยตนเอง เพื่อความแข็งแกร่งของบุตรชายด้วย และเพื่อประสบการณ์ เพราะกิจการแร่นั้นจะต้องดันด้นในป่าเป็นแรมปี เช่นพ่อเลี้ยงฉัตรเคยสืบทอดจากบิดามาอีกที รุ่งเช้าที่บ้านป่าแห่งนี้ ทำเอาคนเมืองทั้งคณะแปลกใจ เพราะเป็นชีวิตที่ต่างกับในเมืองอย่างสิ้นเชิง แม่บ้านแม่เรือนรีบตื่นนอนแต่เช้ามืด นึ่งข้าวไร่ที่ออกใบหอมกรุ่น แล้วปั้นใส่กล่องข้าว จากนั้นก็แกงแกงคั่วคั่วหอมฉุย ตามแต่บ้านไหนจะเตรียมไว้ตอนเย็น เช่นบ้านกำนันพุทธเวลานี้ เมียกำนันซึ่งใครๆในหมู่บ้านแห่งนี้ เรียกว่าแม่หลวง ได้เข้าครัวทำแกงคั่วน้ำคลุกคลิกนกเขาเป้าใส่ผักแค ตีห้ากว่าๆแม่หลวงก็ตั้งขันโตก มีแกงคั่วที่ทำเสร็จใหม่ๆเพียงอย่างเดียว ซึ่งหอมฉุยมารับรองแขกจากในเมือง ที่มาพักบ้านของกำนัน มีเพียงกันคนเดียวเท่านั้นที่กินข้าวนึ่งอุ่นๆร้อนๆกับแกงคั่วนกเขาเป้ายามเช้าตรู่ได้อย่างไม่ติดขัด นอกนั้นยังง่วงเหงาหาวนอน ไม่มีกระจิตกระใจกินอะไรกันเลย หกโมงตรง สาวเปรียวร่างระหงก็โผล่มาที่บ้านกำนัน หล่อนอยู่ในชุดกางเกงยีนเสื้อแขนยาวสีเขียวขี้ม้า รวมโพกเพก รวบผมยาวสลวยไว้ข้างหลัง ลูกซองยาวเวอร์เทอร์บี้รีเจนซี่เบอร์สิบสอง คอนอยู่ในมือขวา สายตาคมวาวของหล่อนมองทุกคนบนบ้านอย่างไม่พอใจนิดๆที่เห็นทุกคนยังงัวเงียกันอยู่ ทั้งๆที่นัดกันแล้ว
หกโมงแล้วนะ นัดไม่เป็นนัด
เฮ้ยไอ้ฟืดแม่เองมาเนี่ย พจนารถบุ้ยใบไปที่หัวบันไดบ้าน เจ้านายอีนี่มันเอาจริงดูท่ามันสิครับ เอ็งกลัว โถ ปืนนะเจ้านายเข้าใครออกใครซะที่ไหน เจ้าฝืดไม่เอาด้วยเด็ดขาด ขณะนั้นกำนันพูดกรากเข้ามาพร้อมกับกัน เอ็งเอาจริงเรือนางนกยูง
พ่อกำนันอีกคนเห็นฉันเป็นคนยังไง
คนโตแห่งตำบลกลับเฉยต่อวาจากกระชากนั้น ข้าน่ะไม่เท่าไรหรอก เห็นเอ็งมาแต่เล็กแต่น้อย แต่คุณท่านเหล่านี้สิ เขาไม่ค่อยจะเชื่อมือเอ็งเท่าไร
พ่อกำนันไม่ต้องพูดแล้ว
หล่อนหันมาทางกัน
คุณสั่งให้รถไปรับพ่อของฉันสิ
พ่อของเธอตื่นหรือยังล่ะ
ตื่นแล้ว หลับแล้ว
ยังไงฉันไม่เข้าใจ
พูดมากซะจริงเว้ย จะไปไม่ไป ถ้าไม่ไปฉันจะกลับ
ไปสิจ๊ะ กันลงทุนอ้อนวอนนิดนึง แล้วหันไปทางคณะซึ่งนั่งนั่งนอนนอนกันอยู่พร้อมกับบอก อีกสิบนาทีออกเดินทางเตรียมตัวให้พร้อมด้วย นกยูงหมุนตัวก้าวลงบันไดบ้านหายไป พจนารถกรากเข้ามาหา กัน แกแน่ใจเหรอวะที่เอาเด็กวานซืนมาเป็นพรานป่าน่ะ แถมยังเป็นผู้หญิงด้วย ผมแน่ใจครับคุณพจน์ พจนารถเกาศีรษะแกรกๆทุกอย่างจะเหลวเป๋วซะแล้ว คุณพจน์ได้พานอื่นไหมล่ะครับ กันย้อน ก็ไม่ได้สิวะไม่น่าถาม เราไม่มีทางเลือกนะครับอีกอย่างไม่ลองไม่รู้คนเหล่านั้นดูเปลือกนอกไม่ได้หรอกครับ แกมั่นใจนางกระเต็นนั้นเต็มทีว่างั้นเถอะ ครับ เอาละวะ อย่างมากก็ถูกด่ากันเรียงหัวที่ทำอะไรโง่ๆหรือโดนเด็กมันต้มเอา กันคันธราชไม่สนใจ คงลงไปสั่งการกับคนรถที่มาด้วยสองคัน ให้ไปรับพรานจ้อนที่บ้าน แล้วนำไปรักษาที่ในเมือง และเลยไปสั่งการกับลูกหาบ ที่กำนันพุทธหาให้จำนวนหนึ่ง วันนั้นทั้งวันไม่มีอะไรเป็นพิเศษกระทั่งเย็น เต็นท์ใหญ่ๆสองเต็นท์ถูกกางขึ้น เต็นท์แรกเป็นพวกลูกหาบและข้าวของ อีกเต็นท์เจ้านายนอน เมื่อเข้าใต้เข้าไฟ หลังอาหารเย็นผ่านไปพวกลูกหาบรีบล้มตัวลงนอนเพราะเหนื่อยมาทั้งวัน แต่ก็ต้องโงศีรษะขึ้น เมื่อมีเสียงถามมาจากนอกเต็นท์ นกยูงนอนไหน ในสุดครับคุณกัน ลูกหาบคนหนึ่งบอก ชายหนุ่มเดินเข้ามา โดยหลบเท้าของลูกหาบที่ยื่นสลอน กระทั่งมาหยุดยังร่างนั้น ซึ่งนอนคว่ำหน้านิ่งอยู่ ฉันอยากคุยด้วย
ก็ว่าไปสิ
พูดเสียงอู้อี้ เพราะไม่ขยื่นขยับ พูดกันอย่างนี้เหรอ
เออ
ปัดโธ่อีนกยูง เจ้านายอุตส่าห์จะถามไถ่ เสือกนอนอยู่ได้ หัดมีมารยาทซะบ้างสิวะ
เรื่องอะไรของเอ็งไอ้ด้วง
ลูกหาบที่ชื่อด้วง เงียบเป็นเป่าสากไปทันที คนอื่นๆที่ทำท่าจะพูดอะไร พลอยเป็นอย่างด้วงไปด้วย เพราะรู้ฤทธิ์ดี งั้นฉันขอถามเลยนะ ที่เธอบอกว่า พ่อของเธอตื่นแล้วและหลับแล้ว หมายความว่ายังไง เมื่อเช้าจะถามเธอก็ไม่มีเวลา
ข้าเอาว่านช้างหลับลมพ่อก็หลับไปอีกมันก็เท่านั้น ไม่เห็นจะต้องมาถามเลย
ฮะ นี่เล่นใช้ว่านลมกันเลยเหรอเนี่ย กันโพรงเสียงดัง
ไม่งั้นเอาพ่อไม่อยู่หรอกฉันรู้นิสัยพ่อดี
เธอทำงี้กับพ่อเธอทำไมนกยูง
ถ้าไม่ทำก็พาพ่อไปโรงพยาบาลไม่สำเร็จนะสิ
อ่ะ ไม่นึกไม่คิด ชายหนุ่มสันหน้า คุณกันครับ อะไรในด้วง นี่ยังน้อยไป อะไรน้อย ฤทธิ์นางนกยูงน่ะสิครับ ตอนท้ายลูกหาบแห่งทุ่งจำเริงกระซิบแผ่ว เพราะไม่อยากเดือดร้อนตอนเข้านอน เสียงไก่ป่าขันเจียวแจ้วมาแต่ไกล เก้งหรือฟานร้องเสียงดังก้องอยู่บนสันดอยทางซ้ายมือ เสียงน้ำค้างหยดเปาะแปะ ตีนฟ้ายกแสงระเรื่อยังเบื้องทิศบูรพา นายจ้างทุกคนบรมสุขกับการนอน อย่างที่โบราณว่า หลับเจ้าหลับนาย หลายคนเปิดเปลือกตา เพราะสะดุ้งเสียงเคาะไม้ไผ่ ที่ดังไม่ห่างนัก แต่เป็นจุดที่ลูกหาบนอน อืม ใครเสือกตีเกราะเคาะไม้วะ ไอ้ฟืด ไปดูที่ พจนารถพึมพำไม่ลืมตา แล้วพลิกกายดึงผ้าห่มคลุมหัวมิดชิด คนใช้ตัวดีที่นอนข้างๆ แต่ห่างไปนิดนึง ไม่ขยื่นสักนิด ทั้งๆที่เป็นขี้ข้านอกนั้นก็เหมือนกันหมด พลิกกายขยับผ้าห่มให้เข้าที่ หลับต่อไปอีก เสียงดังปานฟ้าผ่าใกล้ๆนั่นเองแผ่นดินสะเทือนเยือกหนึ่ง ทุกคนพรวดพราดลุกขึ้นนั่งสลัดผ้าห่มทิ้ง หน้าตาเลิกลัก ไอ้ฟืดมึงไปดูสิวะไอ้บ้าตัวไหนเสือกยิงปืนกูกำลังจะหลับจะนอน ครับเจ้านาย ฟืดผุดลุกขึ้นยืนหมายจะเพ่นไป
ข้ายิงเองใครจะทำไม
เสียงสูงปรี๊ดแถมยืนตะหง่านคอนลูกซองยาว ปากกระบอกควันกรุ่นกรุ่น เอ็งยิงยิงทำหาอะไรวะ พจนารถตวาดอย่างหัวเสีย
ข้าปลุกด้วยกระรอกไม่ตื่นก็ต้องปลุกด้วยเสียงปืนน่ะสิ
หลายคนตาเหลือก อะไรวะปลุกด้วยปืนปลุกทำไม บุตรชายโทนเจ้าของบริษัทแร่ทรัพย์ไพศาลถามเสียงดัง
ได้เวลากินข้าวเช้าหกโมงตรงต้องออกเดินทาง
ฮะเอ็งว่าอะไรนะนางนกยูง
ลุกขึ้นมากินข้าวหกโมงตรงต้องออกเดินทาง
นกยูงบอกเสียงห้วนตวัด ปัดโธยังไม่สว่างแหกขี้ตากินข้าวประเทศไหนวะทำแบบนี้
ประเทศนี้แหละว่า วันนี้ตอนสายๆอากาศจะร้อนจัด ฉะนั้นต้องเดินในช่วงเช้าใครไม่ลุกแล้วก็อีนกยุงจะสาดลูกปืนเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ย อย่านะเว้ย สัจจาร้องลั่นเพราะปากกระบอกปืนลูกซองตรงหน้าอกตนเอง เล่นปืนผาหนาไม้แบบนี้เดี๋ยวก็ผีผลักหรอก
ผีสางไม่เกี่ยวข้านี่แหละจะผลักรับรองอกพรุนเป็นลังถึงแน่
อีสาวบ้านป่าไม่ได้พูดเล่นๆประทับปืนที่ไหล่เขม็ง เอาละเอาละนกยูงพวกฉันจะลุกแล้ว กันโบกไม้โบกมือว่อนพับผ้าห่มนอนรวดเร็ว สุชาดาขยับเข้าหาคู่มั่น คุณพศคุณต้องสั่งสอนซะบ้างไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง คุณในฐานะเป็นหัวหน้าคณะคืนมีขี้ข้าแบบนี้สุกลับนะจะบอกให้ สั่งสอนแน่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ทำไม สุไม่เห็นเหรอมันจ้องปืนมาข้างในเกิดละว่าอะไรมันแรงๆเดี๋ยวยิงอกทะลุตายแง่แก่ แล้วมรดกคุณพ่อล่ะใครจะสืบทอดยิ่งมีผมเป็นลูกชายคนเดียวอยู่ด้วย โถโถใครบอกว่าให้คุณพศสั่งสอนเจ้าฝืดก็มีกันก็มีหรืออาสัจจาก็ได้ ให้สามคนนี้สั่งสอนสิจ้าที่รักขี้ข้าขั้นต่ำพลันนั้น
คุณนายพูดอะไรพูดให้ดังๆสิซุบซิบซุบซิบไม่แน่จริงนี่หว่า
สุยา พจนารถรีบตะคุบปากคู่มั่น ไม่มีอะไรจากนกยูงคุณสุเขาเพียงแต่พ่นขี้ฟันก่อนแปรงฟันให้มันหายเหม็นเท่านั้นเอง หญิงสาวแสนสวยยึกยักตาเหลือกราน นกยูงทำไมต้องปลุกกันแต่เช้าด้วยรอให้สว่างอีกนิดก็ได้นี่นะ หมอสุธรรมบอก
ไม่ได้ พ่อเคยสอนข้าว่า ควายตัวไหนที่ไถนาช้า ต้องให้มันไถเช้ากว่าตัวอื่น จะได้เสร็จทันคนอื่นเขา
ปัดโธ่นี่พวกข้าเป็นคนนะเว้ยไม่ใช่ควายพจนารถระเบิดเสียงดัง
ไม่รู้ละข้าเห็นทุกคนนอนกี้เซาหลับเจ้าหลับนายกันทุกคน
ก็เวลาหลับเวลานอนจะให้ข้าลุกเดินงั้นเหรอวะ
นี่มาในป่านะยะขืนหลับขี้เซาสิ เสือจะได้ฆ่าไปแดกไง
ฮะป่าที่นี่มีเสือด้วยเหรอ ลูกชายเจ้าของบริษัทผวาทันทีที่พูดถึงเสือ เอาละเอาละกันเข้ามาขวางพวกฉันตื่นแล้วนกยูงจะให้ทำอะไรล่ะ
รีบกินข้าวกันซะหกโมงตรงเราต้องออกเดินทาง ช่วงบ่ายพัก
ฉันน่ะกินลงแต่คุณพจน์อาสัจจาอาหมอแล้วก็คุณสุท่านเหล่านี้ไม่เคยกินข้าวเช้ามืดตึ๊ดตือ แล้วจะกินลงได้ยังไง
ข้าไม่สนจะกินลงหรือไม่ลง แต่บอกก่อนว่าระหว่างเดินทางจะไม่มีหยุดแวะข้างทางกินข้าวเด็ดขาด ไอ้ด้วง
หล่อนตะโกนไปทางเต็นท์ลูกหาบปรากฏว่ามีเสียงคุยกันเอะอะคงไม่มีใครได้ยิน
เดี๋ยวแม่ล่อด้วยลูกซองซะเลยไอ้ด้วง
เพราะที่ลูกหาบด้วงหูแหวกอากาศได้ยินเข้าพอดีอะไรจ้านกยูง
เอากล่องข้าวแล้วก็กลับข้าวมาที่นี่
ได้จ้า ด้วงกับพันรีบสะพายกล่องข้าวเหนียวนึ่งที่นึ่งสุกใหม่ๆอุ่นๆร้อนๆพร้อมด้วยน้ำพริกตาแดงและเนื้อเค็มทอดหรือที่ชาวลำปางเรียก จิตเถิบ มาวางลงตรงกลางเต็นท์แล้วลูกหาบทั้งสองรีบกลับไปเอาน้ำท่ามาให้อีก กินเถอะครับทางข้างหน้าอาจลำบากต้องให้หนักท้องไว้ก่อน การเชื้อเชิญ ทุกคนหน้าเบ้สุชาดาบอกเสียงต่ำ คุณกินคนเดียวเหอะกับข้าวสวะคุกขี้ฟันน่ะฉันกินไม่ลงหรอก คุณพศล่ะ กินไม่ลงว่ะเชิญแกตามสบายเหอะ อาหมออาสัจจาเชิญสิครับ ตามสบายเหอะ บอกเกือบจะพร้อมๆกัน จากนั้นกันนั่งปั้นข้าวนึ่งจิ้มน้ำพริกตาแดงที่ลูกหาปรุงตอนเช้ามืดใส่ปากเคี้ยว ตามด้วยเนื้อแดดเดียวเป็นที่อร็ดอร่อยอย่างไม่สนใจใคร ไอ้สาวบ้านป่าไม่ว่าก็อะไรสักคำเดินออกจากที่นั่นแต่ไม่วายหันมาสั่งอีก
หกโมงตรงต้องออกเดินทาง
แม่งมีลูกมีเมียแบบนี้พ่อเตะวันละสามเวลาหลังอาหาร พจนารถว่าตามหลัง สุรคะคุณพจน์ขา จะอ้อนถามทันที สุดีออกผมไม่ทำแบบที่ว่าหรอก เฮ้ยไอ้ฟืดมองทำหาอะไรวะรีบๆไปชงกาแฟมาครบคนสิวะเดี๋ยวนางนกกระเตนสั่งออกเดินทางข้าหิวตายหาขนมปังหมูแฮมพร้อมนะเว้ย ช้าโดนเตะ ครับเจ้านาย มันเพ่นแวบไปที่เต็นท์ลูกหาบทันที จัดการตามที่เจ้านายสั่ง คุณพศขา สุถามจริงๆเหอะ คุณกลัวนางนั่นด้วยเหรอ เรื่องอะไรผมต้องกลัวมัน แล้วทำไมทำตามคำสั่งมันล่ะคะ คืองี้นะสุ พจนารถก้มกระซิบที่รูหูขาวผ่องของคู่มั่น คุณพ่อกำชับให้ผมออกป่าหาแหล่งแร่ จะพบมากพบน้อยท่านก็ให้หา เพื่อผมจะได้แกร่งขึ้น เพราะอาชีพทำโรงแร่ต้องดันด้นค้นหาแหล่งมันด้วยตนเอง เชื่อใครไม่ได้เด็ดขาด เพราะต้องลงทุนเป็นสิบสิบล้าน คุณเข้าใจไหม สุยังไม่เข้าใจ โธ่สุก็ที่ผมยอมทำตามนางนกกระเตนนั้น ก็เพราะว่าผมเป็นผู้ใหญ่แล้ว มีความอดทนทุกอย่าง เพื่อเข้าป่าหาแหล่งแร่ตามที่คุณพ่อสั่ง และเจ้ากัน มันก็จะได้ไม่รายงานคุณพ่อว่า ผมไม่เอาไหนอีก นี่แปลว่าคุณพจน์ทำเพื่อเอาใจคุณพ่อเท่านั้นเอง ก็งั้นสิครับ อีกอย่างนางนกกระเตนนั่น ผมไม่อยากตอแยกับมัน คุณนี่ช่างไม่เป็นตัวของตัวเองเอาซะเลย ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ เฮ้ย แหม คุณสุเนี่ย ว่าผมเสียหายหลายแสนนะ หรือไม่จริง เป็นสุนะ เอาละเอาละจิบกาแฟดีกว่า เฮ้ย ไอ้ฟืด กาแฟทำไมเย็นชืดแบบนี้วะ พวกลูกหาบต้มน้ำไว้นานแล้วครับ ผมจะสั่งต้มใหม่อีกก็กลัวจะไม่ทันครับ ก็เลยชงทั้งอย่างนี้ แต่ตอนแรกน้ำก็อุ่นๆอยู่นะครับ ไงตอนนี้ถึงได้เย็นชืดก็ไม่รู้ ไอ้โง่ อากาศเย็นจัดงี้ ไม่เย็นได้ไงวะ โธ่ เจ้านายทูลหัวของบ่าว อดทนทานไปเหอะนะครับ คิดซะว่าเป็นกาแฟร้อนๆควันกรุ่นๆก็แล้วกัน คุณสุทานสิครับ กาแฟร้อนๆ มันจีบปากจีบคอพูด หญิงสาวค้อนประรับประเรือก แต่ก็รับถ้วยกาแฟไปดื่มอยู่ดี ฝืดรีบเสิร์ฟกาแฟให้สัจจาและหมอสุธรรม ซึ่งทั้งสองบ่นอู้ไปตามกันโปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์ และก็กดแชร์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ